สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอกันเช่นเคยครับวันนี้พามาดูทีมช่างนะครับ วันนี้ ทีมช่างของเราก็ทำการเช็คช่วงล่างนะครับผมล้างเบรกทำเบรก เช็คทุกจุดนะครับคันนี้ เป็น Isuzu นะครับ เดก้า210แรงคัสซีไทยนะครับ ล้างจระบีอัดใหม่ ล้างเบรก ทุกอย่างนะครับ เพิ่งทำสีเสร็จเข้ามานะครับเพิ่งทำสีเสร็จเข้ามา ช่วงล่างก็เช็คทุกอย่างนะครับ ข้างหน้าข้างหลัง อากาศครึ้มนะครับวันนี้ไม่มีแดด ก็ล้างเช็คลูกยางเช็ค ลูกสูบผ้าเบรกอะไรก็ดูให้ทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นช่างเอ็มนะครับอเจริญยนต์นะครับ ลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับผม เจ้านี้ขยันมากครับผม ทำงานทุกวันนะครับวันนี้เพิ่งมานะครับ 10:30 แล้ว นะครับ เป็น 6HH1 นะครับ210แรง เดก้าหัวเตี้ยนะครับคันนี้ ประกอบใหม่บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับ ราคา 620,000นะครับคันนี้ บิ้วเสร็จทำเสร็จนะครับ ก็จะ เอาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็จะ เด็กกำลังล้างอยู่นะครับ ก็อีกสักครู่นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ ดูดีขึ้นมานะครับสีกำลังเพิ่งเสร็จมาแล้วก็จะ ลุยในส่วนของ เช็คช่วงล่าง ทำแอร์นะครับภายใน ก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับลูกปืนเบรกทุกอย่างนะครับ เบรกหน้าเบรกหลัง สนใจรุ่นไหนนะครับจะสดจะธกส.หรือว่าไฟแนนซ์นะครับโทรมาปรึกษากันนะครับ หรือว่าจะสนใจสั่งจองรุ่นไหน โทรสอบถามเงื่อนไขโทรสอบถามราคาได้นะครับ คนหนึ่งจูงคนหนึ่งนั่งนะครับสบายเลย ก็ลองดูนะครับว่า ทำเบรกเสร็จทำวิ่งได้เสร็จเนี่ย มันจะประมาณไหนนะครับ ดีแน่นอนนะครับกริปแน่นอนสภาพ พร้อมใช้งานนะครับ หรือว่าจะ ชอบเมกาฮีโน่นะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ โอ้รถเดี๋ยวไอ้ปิดอ่ะตัวนั้นมันจะคัดกับไอ้นั่นไหม โตประตูอ่ะยายจะดึงเลยเด้อเอามือหนีบข้างในก่อน พังหมด ฮีโน่คันนี้ก็สวยนะครับ Yo7E นะครับเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ คัสซีนอกตรงนี้ คันนี้คัสซีนอก นะครับลูกชายกำลัง ล้างนะครับ สนใจรถดั้มยาง9ยาง825ก็ได้ทุกอย่างนะครับผม ถ้าเชื่อมั่นถ้ามั่นใจนะครับ เราทำให้คุณได้นะครับ 087-8746495 นะครับ เบอร์เดิมนะครับลุงทวนพร้อมให้บริการ อันนี้เป็นคลิปตอนที่เราบิวเราก็ให้ดูกันขั้นตอนในการบิวของแต่ละคันนะครับ สักพักนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเอาคันนี้มาให้ดูอีกทีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ